โอเค คลิปนี้ผมจะมาสอน กระบวนการทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบที่เกี่ยวกับ WO นะครับ หนังสือสั่งจ้างนะ <coughs> สิ่งที่เราจะทำในคลิปนี้คืออะไรบ้างมาดูกันนะ 1. เปิด PR นะครับ ตามกล่องนี้ จากนั้นก็จะถูกดึงไปเปิด PO เอ้ย WO นะครับ พอเปิด WO เสร็จแล้ว พอได้รับบริการจาก เจ้าที่เราเปิด WO ไปแล้ว เราก็จะมาทำ billing ก็คือรับวางบิลนะครับ อย่าลืมว่า step ที่สำคัญยังอยู่ 2 ที่เหมือนเดิม ดาวที่ 1 และดาวที่ 2 เกี่ยวกับการจ่ายเงิน ดาวที่ 1 คืออะไร คือการจ่ายเงินเมื่อเราเปิด WO เป็นการมัดจำเพื่อให้เขามา ให้บริการเรา ดาวที่ 2 จะทำได้ต่อเมื่อเรารับวางบิลแล้ว แล้วก็การเงินก็จะไปเคลียร์ยอดที่เหลือ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำคัญของแต่ละ step นะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำคือดาวที่1เนี่ยผมจะทำเป็น 0% นะ คือไม่มีจ่ายมัดจำแล้วก็ไปเคลียร์ ตรงสุดท้ายเลย 100% นะครับ โมเดลจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะงั้นเรามา เริ่มกันเลย จริงๆแล้วการทำ PO กับ WO มันก็คล้ายๆกันแหละ มันอาจจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ตำแหน่งใส่หมายเหตุอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็จะมี detail มากขึ้นเกี่ยวกับการหักหน้าที่จ่ายนะ เดี๋ยวจะกดให้ดูครับ โอเค เริ่มกันเลยนะ step แรก กล่องแรก คือเปิด PR เปิด PR เข้า OF นะครับ แล้วก็เข้าใบขอซื้อ เปิด PR ใหม่ก็เริ่มเลยเนาะ ประเภทเอกสารตรงนี้เรารู้ว่า PR เนี้ยจะถูกดึงไปเปิด WO ก็กดที่ WO only นะครับ ผู้ขอซื้อก็คือผมเนาะปิยวัฒน์เลขที่โครงการสมมติเหตุการณ์ก่อน สมมติว่าผมจะเช่ารถเทรลเลอร์ 5 คัน เป็น flatbed 2 คัน เป็น low bed 3 คัน สมมติ เพื่อย้ายของเข้างาน วิภาวดีสมมติ ใช้งานนี้ ก็กดนะครับ กดตัวบางนะทำไมกดตัวบาง ไปดู MANGO Series 1 นะครับ อธิบายไว้แล้วในเกี่ยวกับ Project Number นะ โอเค ผู้ขายคือเราจะใช้รถของใคร เราหน้างานอาจจะไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม บอกแล้วช่องนี้สำคัญต้องใส่นะครับ เพื่อที่จะได้ดึงเอกสารนี้แล้วก็ง่ายๆ จะได้รู้ว่าเอกสารนี้เกี่ยวกับอะไรนะ ก็เขียนว่า เช่ารถ 5 คันเป็นอะไรกี่คันกี่คันก็เขียนไปเนาะ ก็ไปรายการวัสดุรายการสินค้า เพิ่มรายการเนาะ ลงรายละเอียด รหัสวัสดุกดเข้า อันนี้เราจะเช่าเมื่อกี้พูดอะไรนะ low bed ใช่ไหม low bed อยู่ตรงนี้เนาะ จริงๆจะกดจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปเลือกตามกลุ่มก็ได้นะครับ ผมกดเลือกตามกลุ่มให้ดูก็ได้ เลือกตามกลุ่ม ถ้าเกี่ยวกับค่าขนส่งก็คือตัว T ขนส่งขนย้าย <coughs> รายเที่ยวหรือรายวัน ครั้งนี้สมมุติเป็นรายเที่ยวละกัน 5 คันเนี่ย ก็คือคันละเที่ยวแล้วก็จบ รถเทรลเลอร์ สมมติ flatbed 3 low bed 2 นะครับ กด flatbed ปึ๊บ flatbed 3 รหัสต้นทุน คลิก เลือกกรุ๊ป เราจ้างผู้รับเหมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็น S ทีมวิภาวดีเป็นเข็มกลม เพราะฉะนั้นคือหมวด 3 ค่าขนส่งคือ 01 ก็คือเข้า 301 <coughs> เปิดดู เราย้ายเข้างานก็คือ 101 ตรงนี้ กดเลือกนะครับ 3 เที่ยว แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าเอา low bed อีก 2 เที่ยว ก็คือสามารถกดตรงนี้ 2 แล้วก็กดยืนยันการเลือกข้อมูลได้เลย มันก็จะเปิด item ที่ 2 ไปนี้ให้ พร้อมกับคล้อง cost code อันนี้ไปแล้วนะครับ ตึ๊บ เห็นไหม ก็จะเป็น 2 รายการ รายการนี้ 3 เที่ยว รายการนี้ 2 เที่ยวนะครับ ก็เสร็จแล้ว save ก็จะได้เบอร์ PR ออกมา 118 เนอะส่งอนุมัติ ในเคสของหน้างานก็คือให้ส่งอนุมัติ loop ตัวเองเนาะ แต่ในเคสตัวอย่างนี้ผมจะส่ง store ใส่ 3 ยืนยัน โอเค มันก็จะ gen document ออกมาให้เป็นใบ PR ที่ยังไม่มีลายเซ็นเนาะ โอเค ผมก็คือผมในฐานะผู้อนุมัติผมก็เข้าไปอนุมัติเลย 118 นี่ approve ไอข้อมูล remark เนี่ยมันจะมาตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันทำให้คนอนุมัติเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายด้วยมันคืออะไร ถ้าไม่ใส่เลยเนี่ย มันจะต้องกดเข้าไปดูในเอกสารแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเอง เพราะฉะนั้นผมจึงบอกทุกครั้งว่าต้องใส่ remark ด้วยนะครับตรงนี้ โอเค สมมติว่า 118 approve แล้ว step ถัดไปก็คือการดึง PR นั้นไปเปิด WO อันนี้ step นี้เราเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว step ถัดไปดึง PR นั้นไปเปิด WO อ่ะไปกันเลย ก็เริ่มต้นที่ Home ก่อน เปิด WO เข้า PO ตรงนี้ครับ แล้วก็กดหนังสือสั่งจ้างครับ ดึงจากอ้างอิงจากใบขอซื้อกดตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาว่ามี PR 1 ใบรอให้ดึงมาเปิด WO เนาะ ก็กดเลือก มันก็จะโชว์ให้ว่าใน PR ใบนี้มีรายการที่ขอมาอะไรบ้างเนาะ สามารถแยกเปิดก็ได้ จะเปิดแค่ใบเดียวก็ได้ ในเคสนี้ผมจะเปิดทั้งหมดเลย ก็ยืนยัน สิ่งที่ต้องทำเวลาเปิด WO มีอะไรบ้าง โปรเจกต์เขาดึงมาแล้ว แผนกไม่ต้องยุ่งเนาะ Subcontractor ตรงนี้ก็คือเราจะว่าจ้างใครนั่นเอง สมมติเราว่าจ้าง บริษัทรถใช่ไหม ATN นะ AT เราจะว่าจ้างบริษัทนี้ ตรงนี้มันก็จะมีว่าเป็นค่าแรงอย่างเดียวค่าของด้วยไหมอะไรอย่างนี้ ในเคสนี้คือค่าแรงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ความแตกต่างของการเปิด WO กับ PO คืออย่างนี้ หมายเหตุที่เราลงไว้ใน PR ถ้าดึงไปเปิด PO เนี่ย มันจะดึง remark หรือหมายเหตุไปใส่ในจุดที่ถูกต้องเลย แต่ถ้า PR ดึงไปเปิด WO เนี่ย มันจะดึงมาใส่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไม่โชว์เวลาผู้อนุมัติเนี่ยไปอ่านอะไรเงี้ย มันจะไม่โชว์ ตรงที่มันจะโชว์เนี่ยคือตรงนี้ รายละเอียดสัญญา ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่ารายละเอียดของสัญญา ให้พิมพ์ตรงนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าหมายเหตุมันจะไม่โชว์ มันต้องพิมพ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็พิมพ์เหมือนเดิม เช่ารถ5 คันเช่าไซต์อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค มาถึง เกี่ยวกับเรื่องยอดจ่ายเงิน มี VAT ไหมหรือไม่มี ยังไม่รวม VAT หรือรวม VAT แล้วหรือไม่มี VAT อันนี้ก็กดได้นะครับสมมติว่ายังไม่รวม VAT 7% withholding tax ตรงนี้ก็คือหักณที่จ่าย หักณที่จ่ายก็เลือกว่าประเภทหักณที่จ่ายคืออะไร อย่างอันนี้ก็คือรถ ก็คือค่าขนส่งนั่นเอง แล้วโปรแกรมมันก็จะดึงมาเองว่าแต่ละค่านะมันคือกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างค่าขนส่งเนี่ยคือ 1% นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ Term payment ก็คือมีมัดจำไหมมีอะไรไหมอะไรแบบนี้จ่ายเป็นงวดยังไง อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีdetail ว่าจะแบ่งงวดยังไง อันนี้ปล่อยไว้เลย ลงมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ หมด ก็ไปที่รายการรายละเอียดงานเนาะ ตรงนี้ก็คือรายการที่เราดึง PR มาเข้าไปดูในรายละเอียด ตรงนี้ก็ flatbed 3 เที่ยวเห็นไหม สิ่งที่เราต้องเติมคือ จำนวนเงินก็คือเที่ยวละกี่บาท เขาคิดเราเที่ยวละกี่บาท สมมติเที่ยวละ 5,000 เราก็ใส่ไป 5,000 3 เที่ยว 15,000 อะไรก็ว่าไปบวก tax บวกอะไร ไปรายการถัดไป low base สมมติ low base เขาคิดเราเท่าไหร่ดี 7,500 สมมุติเราก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะคิดเงินเรา เสร็จปุ๊บกลับสู่หน้าต่างหลัก ไปดูยอดรวม ยอดรวม 30,000 อย่างละ 15,000 15,000 เป็น 30,000 อย่างนี้ บวก VAT 7% แล้วก็เดี๋ยวมีหักหน้าที่จ่ายด้วยใน step ของรับวางบิลเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดู ใน step ของ WO ก็จบแล้ว กด save ได้เลย มันก็จะ gen ออกมาเป็นเลข WO เราก็ต้องส่งอนุมัติเหมือนเดิม ส่งอนุมัติของผมก็จะส่ง loop นี้ แต่ถ้าเป็นหน้างานอ่ะต้องส่ง loop นี้นะเข้าเพื่อให้ออฟฟิศพระราม 3เขาดู โอเค ผมส่ง loop นี้ ได้เลขออกมาปุ๊บ ก็เหมือนเดิมเราก็จะได้เป็นเอกสาร WO ที่ยังไม่มีลายเซ็น อันนี้คือรายละเอียด มีแค่แผนกจัดซื้อผู้อนุมัติยังไม่มีก็ลองอ่านดูได้นะครับ นู่นนี่นู่นนี่ <coughs> ผมก็ต้องไปอนุมัติก่อน เพื่อที่จะได้สอนทำ billing อนุมัติ WO นะครับ ลองเลื่อนดู remark ที่ใส่ไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เซฟเพื่ออนุมัติฟึบWO นี้อนุมัติแล้วนะ step ที่2ของเราก็คือเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องส่ง WO นี้ให้ร้านค้า ร้านค้าเขาก็จะเอารถมาให้บริการเรา เมื่อเราได้รับบริการเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะต้องไปทำรับวางบิล เพื่อให้การเงินเราเนี่ยไปเคลียร์เงินกับเขานะ ก็คือการทำ billing นั่นเอง เพราะฉะนั้นไปทำ billing ที่ทำ billing นะครับ ก็ billing จะอยู่ในหมวด OF เข้า OF ก่อนนะ มุมล่างซ้ายรับวางบิลผู้รับเหมากด เสร็จปุ๊บให้ดึงหนังสือสั่งจ้างขึ้นมา ให้ดึง WO อันนั้นนะที่เราได้รับบริการขึ้นมาคือหา WO นั้นก็คืออันนี้นั่นเองนะ เห็นไหมเช่ารถ 5 คันเข้าไซต์เนี่ย อันนี้มันจะเป็น remark จากตรงที่ผมบอกว่าให้ใส่อะถ้าไม่ใส่ตรงนี้จะไม่โชว์อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ดึงขึ้นมา พอดึงเสร็จปุ๊บกดประเภทรับวางบิล ตรงนี้ให้กดเป็น progress payment อันแรกนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าใน WO นี้เนี่ยเราให้เขาให้บริการอะไรเราบ้าง ก็จะมีรถ flatbed 3เที่ยว อันนี้2เที่ยว ตรงช่อง this quantity เนี่ยก็ให้ใส่ไปว่าเราจะจ่ายเงินเขา <coughs> กี่หน่วย เหมือนกี่เที่ยวอ่ะ สมมุติว่าถ้ามีอันนี้มาเที่ยวนึง อันนี้มาเที่ยวนึงก็กด1อัน1แค่นี้ไปก่อน แล้วก็วางบิลรอบนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าผมจะเอาหมดเลยก็คือใส่เต็มจำนวนก็คืออันนี้ได้รับบริการแล้ว3เที่ยว อันนี้ได้รับบริการแล้ว2เที่ยวอย่างเงี้ย มันก็คือเต็มจำนวนก็คือเรารับบางบิลเต็มจำนวนเลย เมื่อกดเสร็จแล้วให้กด sum up ครับ มันก็จะรวบยอดบิลว่ายอดเท่านี้นะ มีภาษีเท่านี้ แล้วก็หักนะที่จ่าย 1% หักเท่านี้ ยอดที่การเงินต้องเคลียร์คือเท่านี้ พวกนี้นี่มันจะ auto มาจากข้อมูลที่เราเซตไว้ใน step WO ทั้งหมดนะครับ ช่องที่เราต้องใส่อีกช่องหนึ่งคือวันที่จ่ายก็คือวันที่ ต้องเป็นวันที่เราได้รับบริการหรือว่าวันที่เรารับวางบิลนี่แหละก็กดไป สมมติเป็นวันนี้ ก็แค่นี้ ถ้ามีใบกำกับภาษีกดตรงนี้นะแล้วก็ใส่รายละเอียด ใบวางตรงนี้คือเลขใบวางบิลถ้าเกิดว่ามีเลขก็คือใส่ตรงนี้ได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่มีนะผมก็จะยังไม่ใส่ เสร็จปุ๊บก็มีอะไรอีกถ้าใส่แนบไฟล์อะไรก็กดตรงนี้ได้ครับ ก็เสร็จแล้ว กดเซฟได้เลย ก็เอาเลขนี้ ไปแจ้งการเงินได้ว่าทำวางบิลไปแล้วนะไปเคลียร์เงินกับ ATN ด้วย ก็คือ จบ เราก็จะได้เอกสารขึ้นมาอันนี้ก็คือต้องส่งอนุมัติเหมือนเดิมนะครับก็อันนี้ก็คือส่งเข้าไป รายละเอียดมันก็จะอยู่ตรงนี้ก็ดูได้ ก็คือ แค่นี้ จบ ลูปทั้งหมดของ WO อันนี้ก็คือถึง step นี้แล้ว ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ ถามได้ เวลาจะเรียก ดึงมาแก้อะไรอย่างเงี้ย loop ของ PO เนี่ยมันก็จะเรียกเหมือนเดิมก็คือถอนเรียก แก้มันเหมือน WO PO มันเหมือนกันอะ Billing ก็เหมือนกันจริงๆก็ถอนเรียกแก้เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าเอกสารนั้นต้องยังไม่อนุมัตินะ ก็แค่นี้ใครมีคำถามอะไรก็ เขียนในคอมเมนต์ได้ครับ